สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้า สบายดีพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะตลาดพี่น้อง แต่มาเลาะเบิ่งก่อนว่าเฮาสิซื้อหยังเนาะพี่น้องเนาะ จ้า แรกๆ ก็อยากมาซื้อทองเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินซื้อทอง <laughs> เลยเลาะซื้ออาหารการกินนี่แหละพี่น้อง เลาะซื้ออาหารการกินกลับบ้าน เพิ่นมาซื้อหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกัน เพิ่นมาซื้อหยัง เจ๊ต้อมมาเลือกใบขับขี่จ้า ได้แล้วบ่
มันน่ากลัว
พื้นมันแบบนี้
คู่ละเท่าไหร่น้อย
คู่ละ 350
คู่ละ 350 บาท
35 ก็ได้ของเรา เอาแล้ว 35 จะมี
สามซาวได้บ่
จะมี
ฮะ สามซาวเนาะ 300 ได้บ่ เอาสองคู่
เอาอันนี้คือ
<laughs>
แปะแล้วมันถูกแล้ว
เอาตัวนี้แหละ หนักอันนี้เนาะ แกงเกลือโฮมากระต่าย เอาตัวนี้แหละ 35 บ่ 300 บ่
35
300 น่าจะเอาอีกคู่หนึ่ง
33 300 เดี๋ยว
35 บ่ได้ 300
สามซาว อันนี้
สามซาวเดี๋ยวบ่ได้
อ้าว ผัวละหลุดง่ายง่าย
โพสจะบอกนี่นะ เจ้าต้องมาตีกับข้อยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าข้อยจองก่อนโพสเจ้านะ
ซื้อเกิบแล้วก็ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังถามตีแม่ค้าอีก อุกอัง
Thank you.
เพราะว่าพ่อค้าผัดผัวเก่านาง
เนาะ เว้าไป เว้าหยอก
แม่นบ่หรือบ่แม่นเจ๊ต้อม ชี้แจงมาเดี๋ยวนี้
เว้านัวหัวม่วนซื่อ
ว่าผัวเก่าจะบ่หรือแนวใดเดี๋ยวนี้
ๆ ได้
ซื้อเกิบแล้วก็ยังฮ้ายแม่ค้า เพราะว่า
พี่น้อง ถึงว่าแอบ
อีกคู่หนึ่งนะ 300 เจ๊ สิซื้อให้น้าบ่าวนี่คือกันนี่ ลดนะเจ๊ สิตื้มอีก 100 หนึ่งเด้อ ตื้มให้แน่นี่ สิซื้อให้น้าบ่าวให้มันคือกัน
ซื้อคู่กันนี่
เออ เอา อันนี้ นั่นนี่แล้วมันอัน คันว่าผัวเก่าแล้วเขาก็เข้าใจง่าย
พี่น้อง คู่ละ 380 สองคู่ 300
คือเขาได้
โอ้ย
เอาคือกัน มันจะได้ เอา เอาคือกันนะ
มึงห้ามเอาแต่แป้กูเด้อ มึงก็เอากันกับกู
อ่ะเริ่มมาครับเบิ่ง
เบอร์หยัง
นี่เบอร์ 40 นี่
เอาคนละสีบ่
บ่ เอาสีเดียวกันนี่แหละ
คันเอาสีต่างหมู่เขาสิบ่ เขาเอาตัวน้อยกว่านี้อีก
ลงกันบ่
39 มีบ่
จอดใกล้กัน
40 มันใหญ่โพด
มันก็มีเอาคนละสี อย่าเอาสีเดียวกันบ่
เดี๋ยวนี้มันตัวนี้สีต่าง
บ่ต้อง อย่าเอาสีเดียวกัน
จังหนักอ้ายนะเฮ้ย แล้วแต่อ้าย
เอาสี
40 จ้ะ
มีแต่ 40 บ่
รุ่นนี้บ่มักว่ะ
หึ
รุ่นนี้ก็ทนได้
บ่ ทนส่ำใด
ทน ทน ยังแต่ 40 ได้
ใส
ก็ให้จะลองหั่นแหละ
ยังแต่ 40 อันนี้บ่ อุกอัง
นี่เลยนี่แหละ
บาดสิบ่ได้เกิบบ่พี่น้อง
เอารถนะมันใหญ่ก็ได้ มันสิใหญ่ส่ำได้
ใหญ่จนว่า บ่เฮ้ย คันแนวอื่นใหญ่น่ะใครได้
ลื่นกันน้อยเดียวนึง อันนี้สวยเลยนะ สวยแท้
เออ เอาตัวนี้ก็ได้
40 เนาะ
เอาสีขาว
เออ เอาสีเดียวกัน เจ๊ต้อมบ่ให้เอาสีนี่ บ่ได้พี่น้อง อยากได้สีนี่ก็บ่ให้เอาจ้า
ถ้าเสือไปในโตเท่าไหร่
ค่ะ ต้องให้เอาสีนี้ค่ะ หันดิ หันดิ
ขอบคุณค่ะ บ่คืนบ่ 20 บาท
ให้ติปตัวนั้น
ไปก่อนเด้อเฮ้ย
ได้แล้วพี่น้อง ไปตู้เขาว่าอัน คันบ่ตู้ว่าผัวเก่าเขาก็บ่ลดให้พี่น้อง
แบบนี้แหละพี่น้อง ตลาดบ้านนอกมันแบบ
<laughs> อันนี้ตลาดปากซองเป็นในตัวเมืองของบ้านเจ๊อ๋อจ้า บ่แม่น ในตัวเมืองของบ้านของเจ๊อ๋อจ้า
เอาไปใส่แน่น่ะ
คนก็จะเงียบเนาะ ในตลาดก็ได้ ก็ย้อนสถานการณ์โควิด ก็เลยเฮ็ดให้สถานการณ์อยู่ในตลาด บ่ว่าแต่ตลาด แล้วก็แถวถนนหนทางก็คนก็จะบ่หลายพี่น้อง จิกริ้ว จิกริ้ว ซื้อแน่นะ น้ำยาหล่อลื่น ซื้อแน่ น้ำยาหล่อลื่น <laughs> ຊື້ໃນນ້ຳຢາຫຼໍ່ລື່ນນັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ຖືໂຄວິດມາຕິ?
ຫື.
ຖ້າມາຊື້ມາ
ເຮົານະບໍ່ໄດ້ຖືໂຄວິດມາ ໂຄວິດນະໄລ່ກົ້ນໄລ່ອ້ອມຂ້າງອ້ອມແອວຢູ່ຕາອຸກ.
ແຖວບ້ານນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຕາຢ້ານຍັງວ່າ ໄປໃສກະຍາກ.
ຊິມາຫຍັງມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ພາກັນມາແຕ່ວັດ ໄປອັນຖວາຍນ້ຳຢູ່ວັດປ່າ. ແມ່ນ ແລ້ວກະມາແວະຕະຫຼາດ.
ໂອ້ ຄົນໄທ.
ຄົນນະກະຮອດບໍ່ມີ ຄຸບໍ່ມີຄົນ. ໂຮງຮຽນນະ ຍັງບໍ່ມີທ່າທີທີ່ຈະເປີດໄດ້ ສະເພາະເມືອງເຮົານີ້ ສະເພາະແຂວງເຮົານີ້. ແຕ່ວ່າແຂວງຄຳມ່ວນນີ້ເຂົາກໍເປີດແລ້ວ ເປັນບາງບ່ອນ.
ມັນກໍຍັງລະບາດຢູ່ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ.
ຊ່ວງຫຼັງຄູ່ມື້.
ແຕ່ວ່າເມືອງເຮົານີ້ຍັງບໍ່ແນ່ນອນ ແຈ້ງການບໍ່ທັນອອກເອື້ອຍ. ຮອດຊິໄດ້ແລ້ວເນາະ. ໂຊນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນຂາຍອາຫານພີ່ນ້ອງ ຈະມີອາຫານທະເລ ອາຫານບ້ານເຮົາ ປາທູກໍມີ ປານິນສົດກໍມີ. ປ້າ ໜ້າຄືໃຫຍ່ກະດອກກະເດຍແທ້ບໍ? ບໍ່ໄດ້ຈື່ແຫຼະ. ມາກັບໃຜ?
ມາຜູ້ດຽວ.
ມາຜູ້ດຽວ. ຄືມາຜູ້ດຽວ.
ເອົ້າ
ຢ່າໄປຢືນບັງທາງເຂົາໄດ໋. ກໍຢ້ານວ່າມີຜູ້ແຊຜູ້ຊາຍມານຳ.
ບໍ່ ຜູ້ຊາຍເອົາເກັບໄວ້ໝົດເລີຍ.
ຫັ້ນດິ
ເກັບເຂົ້າໂກດັງໝົດເລີຍ.
ແຕ່ແມ່ນຊະ ມັນເກັບໄວ້ຖ້າໂລະບໍ?
ເອີ.
ໂຄວິດ ຈົບໂຄວິດໝົດແລ້ວກໍມາແຕ່ວັດ ແລ້ວກະພາກັນມາແວ່ຊື້ຂອງກິນ.
ເອີ ຊິເມືອບ້ານ.
ແມ່ນ ເອົາມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນ. ເປັນໄດ້ນ້ຳເຊ?
ວ່ານ້ຳເຊກໍຄືເລື້ອຍໆ.
ປູປານານ້ຳ.
ປູປານານ້ຳນະບໍ່ອຶດເດີ.
ມື້ວານນີ້ເຫັນນາງໂກໂກ້ໂທມາຫານາງຫຼານວ່າ ກຳລັງອັນໄດ້ປາວ່າຊັ້ນ.
ເອີ.
ກໍວ່າຊິໄປຫາຊ້ອນຢູ່ໃດ໋ ຊິໄປອັນນັ້ນຢູ່ໃດ໋.
ໂອ້
ແຕ່ມັນນ້ຳຂຶ້ນແຫ້ງແລ້ວ.
ເອີ ແຫ້ງຢູ່ໃດ໋ ກໍໄດ້ ພໍໄດ້ກິນ.
ເອີ ນີ້ ໄຄແຫຼະ ຄັນວ່າແນວນັ້ນ. ຈ້າ ເພື່ອນ ຈະມາເຈີເພື່ອນ.
ໄປຊິເມືອກໍ
ຊື້ຫຍັງແດ່?
ເດ້ ສີຍ້ອມມອຍ.
ສີຍ້ອມມອຍ.
ໝາກເລັ່ນໝາກນາວ.
ແມ່ຄືຊື້ແຕ່ໝາກເລັ່ນກັບໝາກນາວກັບໝາກພິກ ແຄຣອດແຊ່ເຢັນນະ ເອົານະກວ່າ. ຊັ້ນກັບໝາກແຕງ.
ໝາກແຕງມີແລ້ວຢູ່ເຮືອນນະ ເດ ໃນຖົງນີ້ກໍມີ.
ອັນນີ້ກໍນາງຕ້ອມວ່າຊິມາຊື້ໝາກແຕງໄປແຊ່ເຢັນໄວ້ພໍໄດ້ທັງ
ພົກພາຕະຫຼອດເດ້.
ຊ່ວງນີ້ມັນສະຖານະການໂຄວິດ ຜູ້ແຊຜູ້ສາວກໍມາຍາກ ກໍເລີຍຊື້ໝາກແຕງມາໄວ້. ຈ້າ ໄປຈ້າ ຈ້າ.
ເຮີ້ຍ ຕ້ອມ ຊື້ມາແຊ່ເຢັນໄວ້ແລ້ວແມ່ນີ້ ຫຼັງເຖືຄາດ.
ตบปาก ไม่เคย เอาแต่แตงกวา
ກໍດຽວວ່າໃສ່ອັນຫົວອັນໃສ່ເທົ້າ. ໂຊນນີ້ກໍຈະເປັນຕະຫຼາດຂາຍ ຕະຫຼາດສົດຈ້ະພີ່ນ້ອງ ຂາຍຜັກຂາຍປາ. ອຸ້ຍ ໄກ່ ໄກ່ງາມໆເລີຍ. ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊື້ອະໄລກັບໄປກິນບ້ານ. ຕາມເຈ້ຕ້ອມໄປພີ່ນ້ອງ ຊິພາໄປຊື້ຫຍັງມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ປາແດກຫອມ. ຊື້ຜົນລະໄມ້.
ໂລ 2 ຂີດ ເອົາເລີຍບໍ່ ຫຼືເອົາໂລດຽວ?
ໂລເທົ່າໃດແມ່ຄ້າ?
ອັນໃດເນາະ?
ໝາກແອັບເປິ້ນນະໂລເທົ່າໃດ?
15.
ເຮີ້ຍ ເຮົາພໍຈະໄດ້ລົດ. ໂອ້ຍ ເຈ້ຕ້ອມວ່າຊິອອກລົດໃຫ້ເຈ້ອໍຢູ່ຈັກຄັນພີ່ນ້ອງ. ເລືອກຊ່ອຍເຈ້ອໍແດ່ ເອົາຄັນໃດພີ່ນ້ອງ? ເອົາຄັນໃດ?
ແບບນີ້ມັນຈັ່ງໄດ້ທຳມາຫາກິນ.
ໃສ່ໂຈກ.
ເຈົ້າຂອງຄຳຄຸນຄ່າ ເຂົາຊິດາວ.
ອຸ້ຍ ປາແດກນີ້ເຮີ້ຍ. ຖັງປາຮ້າ ຄືຮ້ອນອ້າວແທ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
เฮ้ย ฮ้อน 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 พี่น้อง จ้า พี่น้องจ้า หลังจากที่ว่าเลาะตลาดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ซื้ออาหารการกิน แล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง แต่เจ๊ต้อมสิมาเลือกเบิ่ง
อันนี้
สิมาเลือกซื้ออีหยังพี่น้องอันนี้ อ๋อ
อันนี้ทำไว้นะดิ แบบว่ามีเงิน
พอได้โฮมเงิน
เออ เออ
ทำไว้เมื่อโฮมเงิน